การดื่มชา จากข้อมูลตามประวัติศาสตร์ที่แท้จริงแล้ว ก็คือการนำสมุนไพรมาต้ม แล้วดื่มน้ำเพื่อบำรุงสุขภาพ แต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยี ที่มีการวิวัฒนาการกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้วิธีการดื่มชาเปลี่ยนแปลงไป และในปัจจุบันนี้ เนื่องจากวิทยาการที่มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง เลยทำให้ชาที่ดื่มเป็นประจำนั้น อาจจะทำให้เกิดโรคตามมาอีกหลายอย่าง เช่น โรคนิ่วในไต ไตวายเฉียบพลัน ตับถูกทำลาย หัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคกระดูกพรุน ท้องผูก หรือบางคนก็จะทำให้นอนไม่หลับ เพราะว่าชามีสารคาเฟอีน และสารฮีสตามีนที่ส่งผลต่อสมองให้มีการตื่นตัว เลยทำให้นอนหลับยาก การดื่มชาที่มีวางขายอยู่ในท้องตลาดบ้านเรานั้น ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่จะส่งผลร้ายตามมาได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าเราใช้สมุนไพรมาทำการต้ม แล้วดื่มน้ำเพื่อบำรุงสุขภาพ ก็จะเป็นการดำรงปณิธานดั้งเดิมของการดื่มชา ยกตัวอย่างการใช้สมุนไพร เช่น ใบหม่อน ชะเอเทศ เห็ดหลินจือ เจียวกู้หลานและ ดอกคำฝอย ใบหม่อนมีสารดีออกซีโนจิริไมซิน เป็นสารที่สำคัญที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด สารดีออกซีโนจิริไมซินนั้น มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายน้ำตาลในลำไส้ ชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ ช่วยยับยั้งการย่อยแป้งในอาหาร ทำให้ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ชะเอเทศก็มีสารสำคัญที่มีชื่อว่า กลีเซอไรซิน ซึ่งมีคุณสมบัติต้านสารอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ต้านไวรัส ต้านเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรียอีกหลายชนิด ชะเอเทศสามารถช่วยลดบรรเทาอาการที่เกี่ยวกับโรคเบาหวาน เช่น ช่วยลดอาการกระหายน้ำมากเกินไปในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานถึง 45% เห็ดหลินจือก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า กาโนเดอร์มาลูซิดัม ซึ่งมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่มากมาย รวมถึง สารไตรเทอร์พีนอยด์ สารไตรเทอร์พีนอยด์ที่มีอยู่ในเห็ดหลินจือที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการอักเสบ ต้านการเพิ่มจำนวนและเหนี่ยวนำให้เกิดการสลายตัวของเซลล์ผิดปกติ และสารโพลีแซคคาไรด์ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดระดับน้ำตาลในเลือดและต้านเซลล์มะเร็ง เจียวกู้หลานเป็นสมุนไพรที่รู้จักกันในชื่อปัญจขันธ์ เป็นสมุนไพรที่มีการใช้งานในเอเชียมายาวนาน และมีการยืนยันว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเป็นอย่างดี เพราะว่าเจียวกู้หลานสามารถยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคส กระตุ้นการหลั่งอินซูลิน จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดี และยังสามารถช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ในระยะเวลาที่สั้นมาก ดอกคำฝอยเป็นพืชสมุนไพรที่อุดมไปด้วยกรดไขมันอีกหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดให้อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติ และนี่คือสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนำ เพราะมีส่วนที่น่าสนใจเพื่อสุขภาพ นั่นก็คือสมุนไพรเหล่านี้ จะช่วยลดระดับไขมันในเลือด มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในเลือดที่เรียกว่า LDL เพิ่มระดับไขมันดีหรือที่เรียกว่า HDL การรับประทานสมุนไพรที่ผมแนะนำอาจช่วยเพิ่มระดับไขมันชนิดดีในร่างกาย ช่วยควบคุมน้ำหนัก ซึ่งสมุนไพรทั้งหมดที่ว่ามานั้น เราได้คัดสรรและนำมาผลิตเป็นสินค้าที่มีชื่อว่า จามิลี่ เฮอร์เบิลที เราใช้สมุนไพรมาทำให้เป็นเหมือนกับการดื่มชา แต่ไม่ใช่การดื่มน้ำที่มาจากใบชา เพราะว่าเราไม่มีใบชามาเป็นส่วนผสมเลยแม้แต่ใบเดียว เมื่อดื่มสมุนไพรที่ผมแนะนำนี้ ซึ่งเป็นสินค้าของเรา หากทานอยู่เป็นประจำ จะทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทานชาสมุนไพรของเราแล้วก็จะยังทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ตามปกติ จึงทำให้ทุกคนสามารถดื่มต่อเนื่องกันได้ตลอดทั้งวัน ดังสมญานามที่เราเรียกกันว่าชาฆ่าน้ำตาล ซึ่งเป็นประโยชน์มากต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือพูดง่ายๆ คือ สามารถดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลย ดังคอนเซปต์ที่ว่า เราสมควรจะดื่มชาเป็นกากา ดีกว่ากินยาเป็นกำกำ